สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับตองนะคะ ที่ปรึกษาการขาย Millennium Auto Used Car สาขาลาดพร้าว วันนี้ตองจะพาทุกท่านมาพบกับรถ BMW 740Le Excellence นะคะ ปี 12 คันนี้เป็นรถผู้บริหารสุดหรู ไมล์น้อยเลยนะคะ เดี๋ยวตามตองไปชมออปชั่นกันเลยดีกว่าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถผู้บริหารสุดหรูคันนี้ ซึ่งราคาเพียง 2,990,000 เท่านั้น แถม BSI ยังมีถึงปี 2023 อีก ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อตองได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย